ไหมน้ำนะคะที่เรารู้จักกันก็คือ Biostimulator นะคะใน1โมเลกุลนะก็จะมีไหม 1,000 กว่าเส้นเลยทีเดียว ก็ได้การร้อยไหมไปอีกหลายๆพันเส้นค่ะ เห็นผลทันทีเลยค่ะ หลังทำก็คือจะเห็นว่ามีความฟูขึ้นเลย หลังจากนั้นรอเวลาสัก1เดือนก็จะเกิดการกระตุ้นคอลลาเจน ผิวเราก็จะดูหนาขึ้นฟูขึ้นได้ คนที่อาจจะมีร่องใต้ตา หรือว่ามีความคล้ำของใต้ตา มีเส้น fine line หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นเส้นตีนกาเนาะที่เรารู้จักกันเนี้ยค่ะ หรือว่ามีร่องแก้ม หรือแม้แต่กระทั่งมีความหย่อนคล้อยของใบหน้า ชื่อหมอเตยค่ะ เป็นหมอประจำคลินิกของเวนิเซีย คลินิกที่เชียงใหม่เนาะ ไหมน้ำนะคะที่เรารู้จักกันก็คือ Biostimulator นะคะก็คือเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนค่ะ ก็ประกอบไปด้วยตัว PDO ค่ะ ซึ่ง PDO เนี่ยก็อยู่ในองค์ประกอบของ Monothread ก็คือไหมเส้นเดี่ยวที่เราเอามาร้อยหน้ากันทีละ1เส้น1เส้นให้เป็นสร้างกรอบอะไรเงี้ยค่ะ ที่เราเคยเห็นใน1โมเลกุลนะก็จะมีไหมตัวนั้นนะประกอบไปด้วยประมาณ 1,000 กว่าเส้นเลยทีเดียว เหมือนว่าแค่เราฉีดไหมน้ำไปก็ได้การร้อยไหมไปอีกหลายๆพันเส้นค่ะ สำหรับคนที่เหมาะสำหรับการทำไหมน้ำนะคะ ก็จะ พบในคนที่อาจจะมีร่องใต้ตา หรือว่ามีความคล้ำของใต้ตา มีเส้น fine line หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นเส้นตีนกาเนาะที่เรารู้จักกันเนี้ยค่ะ หรือว่ามีร่องแก้ม หรือแม้แต่กระทั่งมีความหย่อนคล้อยของใบหน้า ไม่เหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นคนละจุดประสงค์ในการรักษาเนาะ อย่างตัวฟิลเลอร์เนี่ยเราจะมาใช้ในการเติมเต็มใต้ตาสำหรับคนที่มีใต้ตาลึกเนาะ มีปัญหาในเรื่องของกระดูกทรุดตัวอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวไหมน้ำเนี่ยเราจะเน้นในการเติมในชั้นบริเวณชั้นตื้น เพื่อให้เกิดการกระตุ้นคอลลาเจนที่บริเวณผิวหนังของใต้ตา ก็จะได้ในเรื่องของริ้วรอยใต้ตาเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของความคล้ำแล้วก็การกระตุ้นให้ผิวหนังบริเวณใต้ตามีความหนาขึ้น สามารถทำร่วมกันได้ใน visit เดียวกันได้เลย เพราะว่าเติมกันคนละชั้นนะคะ แน่นอนค่ะ เพราะว่าในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนเนาะผิวเรามีคอลลาเจน ผิวเราก็จะดูเยาว์วัยขึ้นเหมือนในหน้าเด็กเนาะในเด็กที่ยังไม่มีคอลลาเจนที่สูญเสียไป ผิวของเขาวัดกับคนที่อายุ 40-50 ก็ต่างกันอยู่แล้ว ดังนั้น หลังฉีดตัวไหมน้ำไปก็จะมีความเยาว์ของผิวกลับขึ้นมาได้ หรือว่าชะลอความแก่ได้ค่ะ เห็นผลทันทีเลยค่ะ หลังทำก็คือจะเห็นว่ามีความฟูขึ้นเลย หลังจากนั้นรอเวลาสัก1 เดือนก็จะเกิดการกระตุ้นคอลลาเจน ผิวเราก็จะดูหนาขึ้นฟูขึ้นได้ ค่ะก็คือที่คลินิกเรานะคะ เป็นเจ้าแรก ๆ ในการนำไหมน้ำเข้ามาใช้ที่คลินิกนะคะ อันที่ 2 ก็คือมีเคสที่ได้ผ่านการทำเนี่ยมากกว่า 50,000 เคสแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีรางวัลการันตีนะคะ ว่าเป็น Top Spender ค่ะ
หยิบมาให้ดูเลยค่ะนี่รางวัลการันตี
นี่ค่ะ
เออ
อันที่ 3 นะคะ สุดท้ายก็คือสำคัญเลยว่าหมอของที่เราค่ะ ได้รับการ train อย่างต่อเนื่องตลอดค่ะ แล้วก็สำคัญไปกว่านั้นอีกก็คือเราเนี่ยยังไม่เคยได้รับ feedback จากลูกค้าเลยว่ามีการฉีดไปแล้วเป็นก้อนหรือว่าเป็นลำอะไรค่ะ ก็ขอฝากให้พี่น้องชาวเหนือที่เจียงใหม่เนาะก็คืออย่าลืมไปใช้บริการที่สาขาเดอะ เวนิเซีย คลินิกเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวหมอด้วยนะเจ้า